สวัสดีครับปดีดี Channel ครับวันนี้ผมมาที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับนอกจากว่า จะ มาเที่ยวบริเวณวัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไป เยี่ยมชมนะครับร้านของฝากที่อยู่บริเวณ วัดนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ของฝากนะครับ มีมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ชุดต่างๆก็มีให้ชมเป็นชุด ประจำพื้นบ้านนะฮะที่อำเภอเขาค้อ นะครับ นี่ก็มาซื้อได้นะครับ ผมให้ดูบรรยากาศภายในร้านอีกร้านหนึ่งนะฮะ จะมีเสื้อผ้ามีของฝากมีของกินนะท่านผู้ชม จะเป็นของอบแห้งนะครับเป็นมะขามก็มีนะฮะ อ่า อ่าเราสามารถมาแวะ ที่วัดเสร็จก็มาซื้อของฝากได้นะครับ จะมีสินค้ามากมายเป็นเสื้อมัดย้อมก็มีนะฮะ เสื้อมัดย้อม ด้านฝั่งนี้ก็มีนะท่านผู้ชมมีหลายร้านเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูคร่าวๆกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผมจะพา เยี่ยมชมบรรยากาศร้านของฝากนะครับ ก็มีอยู่ หลายๆร้านมีเราเลือกครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดนะฮะ ชุดพื้นเมืองนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถที่มาเที่ยวแล้วก็แวะมาเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ เสื้อต่างๆนะครับมีแบบผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีแบบมัดย้อมก็มีนะครับ
กินแบบนี้ละงามหมดเลยเดี๋ยวดูก่อนได้นะ
หมวกต่างๆ ชุดต่างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับร้านของฝากตรงหน้าวัดผาซ่อนแก้วนะครับ หน้าหนาวก็ ต้องใส่หมวกแบบนี้ฮะเด็กๆชอบนะครับ น่ารักน่ารักนะฮะตอนนี้ร้านนี้จะเป็นร้าน เสื้อมัดย้อมฮะส่วนใหญ่นะครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวผมเข้าเข้าไปชมด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เยอะแยะนะฮะท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่ามาที่วัดก็อย่าลืมมานะครับมีสินค้ามีเสื้อผ้ามี ชุดต่างๆให้เลือกนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศด้านในนะครับ
เข้ามาดูก่อนได้พี่
อ่า ยังไงก็มาดูได้นะฮะพี่
อ่าไปดูก่อนได้เลย
อ่าได้ครับยังไงท่านไหนสนใจมาได้นะครับ ร้านอยู่ตรงทางเข้านะครับ
<chuckles>
พี่บอกเบอร์โทรได้ไหม เผื่อใครสนใจที่จะสั่งเสื้อร้านนี้อ่าผมผมมา
เบอร์โทร
ถ่ายพี่แล้วพี่ก็บอกเลยเผื่อท่านไหนสนใจที่อยากจะซื้อเสื้อร้านนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพี่ได้
อืม ได้ค่ะ
อ่ะพี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าแปดเก้าสี่สามค่ะเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
ครับ โอเคครับท่านใดสนใจนะเข้ามาดูในช่องของผมแล้วก็สามารถที่จะ โทรสอบถามได้นะครับเสื้อผ้าอย่างที่ผมถ่ายให้เห็นนี่แหละนะฮะมีหลายแบบแล้วก็คุยกับทางร้านเอานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อนะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณครับพี่ไปแล้วครับ อ่าก็เป็นบรรยากาศ ร้านของฝากนะครับ มีสินค้ามากมายนะครับให้ดู เผื่อท่านใดมายังไม่ได้เคยมายังไม่เคยเห็นนะครับว่ามีอะไรบ้างสินค้ามีอะไรบ้างเผื่อมาแล้วก็ตัดสินใจง่ายในการที่จะมาซื้อสินค้ามาซื้อเสื้อผ้าแถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นของฝากมากมายนะฮะ มาแล้วก็มาซื้อหาได้นะครับ กระเป๋าก็มีฮะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะครับ ร้านของฝากบริเวณ ด้านหน้าวัดผาซ่อนแก้วนะครับ อ่านี่ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเสื้อผ้า ชาวพื้นเมืองนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสุดแล้วนะฮะก็จะเป็นทางลงนะครับ นี่คือทางลงที่จะไปลานจอดรถนะครับขึ้นมาก็จะผ่านจุดขายของฝากเราก็ไปเที่ยววัดก่อนนะครับจากนั้นเราก็ค่อยมาซื้อของฝากนะครับที่ ตรงที่ผมถ่ายทำให้ดูนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมทางคลิป การมาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ